They say truth is the first casualty of war.
สวัสดีครับพบกับ ผมโมอีกแล้วนะครับผมกับ Call of Duty Modern Warfare ภาค 3 นะครับผมในตอนที่ 4 แล้วนะครับผมจากความเดิมตอนที่แล้วที่
But who defines what's true?
เราช่วยโซฟนะครับผมเราเป็นยูริช่วยโซฟ พาขึ้นฮอนะครับผมหนีออกจากที่อินเดียนะครับผม โอเค
President Vorshevsky and his daughter Elena. The Russian president is flying to Hamburg to negotiate a peace treaty with NATO delegates.
มีการประชุมสันติสุขในฮัมเบิร์ก
It's just a matter of perspective.
However, many Russians still blame America for the massacre at Zakhaev Airport.
โอ้นี่จากภาค 2 นะครับผม
The duty of every soldier is to protect the innocent, and sometimes that means preserving the lie of good and evil.
หน้าที่ของทหารทุกคนคือ ปกป้องผู้บริสุทธิ์
But war isn't just natural selection played out on a grand scale.
แต่ ว่า ในกรณีมาคารอฟนะครับผมก็
The only truth I've found is that the world we live in is a giant tinderbox.
ไม่ควร จะปล่อยมันไปนะ
All it takes is someone to light the match.
โอเค อั นนี้เป็นใคร FSO ออฟฟิศที่ทำการของสหพันธรัฐรัสเซียนะครับผมเราน่าจะเป็นบอดี้การ์ดของประธานาธิบดีของรัสเซียนะครับผมที่กำลังเดินทางจะไป เจรจาสันติสุขนะครับผม
Team 3, forward cabin is secure. We land in Hamburg in 2 hours.
ทูเบอร์เทอร์เบเรน โอเคครับ เราเป็นบอดี้การ์ดของประธานาธิบดีนะครับอันนี้ประธานาธิบดี
Vasily's waiting for you, Father.
วาซิลี่กำลังรอคุณอยู่พ่อกำลังรอพ่ออยู่
You are not. I don't like him.
หนูไม่ค่อยชอบเขาเลย
That's why he's
ก็ไม่มีใครอยากชอบหรอก แต่ ว่าเขาทำงานเก่งนะ
What will you tell him?
The truth.
พ่อจะบอกเลยเขาความจริงไง
He has no choice.
เขาไม่อยากฟังแน่ๆเขาไม่มีทางเลือกว่ะพ่อเป็นประธานาธิบดีเดี๋ยวโชว์ความใหญ่นะ
I'll see you at dinner.
เดี๋ยวเจอกันกินตอนข้าวเย็นกันตอนกินข้าวเย็นไปครับ
Mr. President.
ท่านประธานาธิบดีวาซิลี
Hello, Mr. President.
สวัสดีครับท่านประธานาธิบดีท่านประธานาธิบดีครับ อยู่ตรงนี้ตรงนี้
Gentlemen, we have only two choices.
ท่านสุภาพ บุรุษ ตอนนี้เรามีแค่2ทางเลือก
Peace or war.
จะสงบสุขหรือสงคราม จะมีชีวิตหรือจะตาย
For the sake of our children, we must seek peace.
เพื่อลูกหลานของเราเราควรจะ
Mr. President,
ผูกมิตรเอาไว้
now is not the time to appease our enemies.
ท่านประธานาธิบดีครับตอนนี้เราไม่ควรจะมีเวลาอ่
Destroy our enemies when we make friends.
อนใจให้กับศัตรูนะครับ
If we cannot end our differences, at least
เราค่อยจัดการศัตรูของเราตอนที่เราเป็นเพื่อนกับมันเฮ้ยนั่นเสียงปืนมีคนมายิงเครื่องบิน อ้าว ชิบหายมีคนไม่ประสงค์ดีนะครับ แม่งเอ้ยทีม3รายงาน ทีม3น่าจะเรียบร้อยทุกคนปกป้องประธานาธิบดีรหัสแดงขอย้ำอุ้ย โอ้โหจริงด้วยเกิดการก่อการร้าย ยิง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  ไปยืมปืนหน่อย ปืนพกอย่างเดียวสู้ไม่ไหวหรอกนะ โอ้โหโอ้โหเครื่องก็หมดสายไป นะไปโอ้ยอือหือ โอ้ยไอ้เหี้ยแม่งอือหือมึงมานี่ ปืนพก โอ้โหแม่งมึงยิง กูยิงได้ อือหือแม่ง เฮ้ย reload โอ้ย ไอ้เหี้ย โอ้โห ไป เดี๋ยวเอาปืนติดลำกล้อง ติดลำกล้องมันจะง่ายกว่านะไป อือหือ โอ้โหเกิดการปล้นน่าจะเป็นอันนี้เป็นพวกของมาคารอฟมั้งเนี่ย ปกป้องประธานาธิบดีทางนี้ครับท่าน โอเคโอ้ อีกแล้ว อือหือ เรียบร้อย เรียบร้อยไป ดัน เรียบร้อยตาย เฮ้ย ห้องเคลียร์ อือหือ ไป อือหือ red dot เดียว ไป ดันไปข้างหน้า เราต้องอยู่กันเป็นกลุ่มเข้าไว้ได้เลย อุ้ยเยอะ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  เรียบร้อย reload ทุกอย่างเคลียร์ อันนี้ลูกสาวอารีนาอุ้ยอือหือ พาท่านประธานาธิบดีไปที่ห้องปลอดภัย โอเค เฮ้ยกูต้องจอดฉุกเฉิน ต้องจอดฉุกเฉิน มีป่ะ โอ้นั่นไงมี อือหือ โอ้โห เราจะชนแล้วโอ้ยโอ้ อือหือ โอ้โห โอ้โหไอ้เหี้ย ไปเลยมึงไปเลยโอ้โห ตายโอ้โห มึงรอดมึงสุดยอดอะ ไปเร็ว โอ้ย เชี่ยเชี่ย ไอ้สัตว์ โอเคครับมีการปล้นเครื่องบินกันเกิดขึ้นนะครับผมน่าจะเป็นฝีมือมาคารอฟนะครับที่แบบมีประสงค์จุดประสงค์เพราะว่าจะจับไอ้นี่เป็นตัวประกันเพราะว่าประธานาธิบดีรัสเซียคนนี้จะไปทำสัญญาสงบสุขซึ่งมาคารอฟไม่อยากได้ความสงบสุขนะครับผมมันอยากทำสงครามล้างแค้นนะครับผม ระหว่างรัสเซียกับอเมริกานะ มาเร็วฮาคอปเราต้องตามหาท่านประธานาธิบดี โอเคเราชื่อเจ้าหน้าที่ฮาคอปนะครับผม ไป โอ้โหไอ้เยี่ยมยังรอดอีกอะเครื่องบินตกแบบเนี้ย ที่จริงมันต้องเลยเป็นเสียงๆนะเครื่องบินชนที แต่นี่เกม <laughs> โอ้โหเราก็น่าจะเจ็บพอสมควรเลยนะเนี่ยโอ้โหเดินกระเพกกระเพก ไป โอ้โหสภาพ โอ้ยังมีคนรอดอีกเหรอเนี่ย อันนี้ลูกสาวยังอยู่ ดูแลลูกสาวท่านประธานาธิบดีไปแล้วตามหาประธานาธิบดีเอาลูกสาวอยู่เนี่ย ทุกทีม กำชับพื้นที่ ไป ด้านขวาโอเคได้ ไป อุ้ย เฮลิคอปเตอร์หลบหนีอยู่นั่นโอเค โอ้โหทุกคนแต่ละคน ไป นี่คือทีมโฟเราโดนยิงกดหนักมากแล้วก็มีรถศัตรูกำลังมุ่งหน้ามา นั่นไง โอ้โหมันหวังจะเอาชีวิตเลยมั้งเนี่ยมันหวังจะจับตัวทุ่มสุดตัว จับประธานาธิบดีเลยมั้งเนี่ย เราต้องปกป้องให้ถึงที่สุดนะ ไปขอ AK ไป ลบ reload ค่อยๆไป เรียบร้อยอุ้ยเอาไปคืนเอาขึ้นไป ใครวะมึงอยู่นี้เหรอ จริงด้วย โอเค reload อีกเปล่า ยังไม่ตาย เรียบร้อย ไป แม่งมีไม้อีกแล้ว แม่งมีไม้อีกแล้ว เรียบร้อย ยังไม่เคลียร์ตรงนั้นมีแน่ เอาไปคืนเอ้ยเอาคืนไปเอาไปคืนนี่อะไร พูดผิดเลยกู ลบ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  กระสุนจะหมด หลบอยู่หลังนั่นป่ะ นั่นไง เนี่ยผมไม่ค่อยชอบ AK เลยปืนมันสายมากแบบ ยังไงแรงดีดมาแม่งแบบ สู้ M4A1 ไม่ได้เนี่ยโอ้โห เรียบร้อย โอ้โห เรียบร้อย เอามีไอ้พวกศัตรูแม่งเจอประธานาธิบดีแล้วรหัสดำรหัสดำ ฆ่าแม่งให้หมด อย่าเพิ่งยิงอย่าเพิ่งยิง โอเคท่านประธานาธิบดี ยังไงท่านประธานาธิบดี ท่านประธานาธิบดีเราจะพาคุณออกไปแล้วลูกสาวฉันอยู่ไหน เธอปลอดภัยแล้ว แต่คุณต้องไปก่อน พาท่านประธานาธิบดีเข้าไปในฮอโอเค ไปปลอดภัยแล้ว เปิดมาก็จ้าเอ๋ตัวเองมาคารอฟไอ้เหี้ยแม่งวางแผนไว้อยู่แล้ว เรียบร้อย เชี่ย ตาย โอ้โหแม่งเป็นแผนนะครับ อ้าวเรียบร้อยอ้าว
You know who I am.
มึงรู้ไหมว่ากูคือใคร
Then you know what I want.
กูรู้จัก มึง มึงก็รู้ใช่ไหมกูต้องการอะไรมึงบ้าไปแล้ว
Russia will take all of Europe,
รัสเซียจะยึด
even if it must stand upon a pile of ashes.
ทั่วจะยึดยุโรป
I want the launch codes, Mr.
กูอยาก ได้รหัส
President.
ที่ปล่อย missile ท่านประธานาธิบดี กูมึงไม่ได้แน่นอนกูจะไม่ให้มึงนะทุกคนแม่งผู้ชายทุกคนแม่งมีจุดอ่อนไปหาไอ้เด็กนั่น ลูกทีมลูกสาวไอ้นี่โอ้โหลูกสาวปลอดภัยแล้วโอ้โหแม่งยิงซ้ำเราจะหยิบปืน ไอ้เหี้ยก็หมดไปกับ part ที่4แล้วนะก็เดี๋ยวเจอกัน part หน้านะครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ